ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วง Star Drive และข้างหลังของผมนี้ นั่นก็คือเจ้า Isuzu Mu X สองจุดสอง Ddi นั่นเองนะครับ มากับโฉมใหม่เลย ตัวนี้สีนี้สวยมาก เหมาะสำหรับพ่อบ้านหลาย ๆ คนเลยทีเดียว ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็น Mu X กันมาบ้างแล้วแหละ แต่ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับ และนี่ก็คือ Isuzu Mu X สองจุดสอง Ddi MAXForce ครับ ตามสโลแกนของเขาเลยนะฮะ The Force of Future นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่จะเพิ่งลงรายละเอียดไปถึงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ เรามาดูภายนอกกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ Mu X สองจุดสอง Ddi MAXForce อาร์ เอส ตัวนี้คือสีเทานั่นเองสวยมากๆนะครับ มาดูโฉมใหม่ของเขากันบ้างดีกว่าของ Mu X นะฮะ ไฟหน้าของเขานี่โฉบเฉี่ยวเป็นตาเหี่ยวเลยทีเดียวคุณผู้ชม นี่โอ้โหมันเหมาะสำหรับผมเหลือเกิน จริงบอกเลยอยากได้มากตัวนี้ แต่ว่ายังไม่มีตังค์ฮะ <laughs> รอตังค์ก่อนนะครับ สวยมากนะมาด้านหน้าตรงนี้ดีกว่า ยังหล่อเหมือนเดิม แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้าซื้อ อาร์ เอส ไป คุณไปล้อออกแล้วคุณใส่สีดำแน่ ๆ ไม่งั้นคุณก็จะเอาออกนะ มาดูกระจังหน้าครับ ข้างหน้าก็ เป็นโครเมียมหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกันนะ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพลาสติก และก็มีกล้องกล้องหน้ารถมาให้อีกด้วย ทางด้านนี้ก็ให้เซ็นเซอร์มาด้วย พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ มันก็สวยจริงๆนะ สวยสวยเข้ากับรถนะครับ นี่ก็คือด้านหน้าฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าฮะ สีรถนี้นะฮะเขามีชื่อว่า Eagle Grey นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัดสีดำนะฮะ Two Tone Eagle Grey นะครับ มีสีดำมีสีดำแล้วก็สีเทาสวยมาก นะตัดกันได้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ คันนี้คือ อาร์ เอส นะครับนะฮะ มาดูล้อกันบ้างดีกว่า มาดูล้อกันดีกว่า ขนาดของล้อนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอส เนี่ย จะได้ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ทั้งหน้าถึงข้างหลังเลย มาฮะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ข้างบนฮะ เริ่มจากครีบปลาฉลามเลยนะครับ นี่ ตัดกับสีรถสวยมากๆ แล้วตรงนี้ก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับ ตรงสปอยเลอร์ข้างบนนี้นะครับ ไฟของเจ้า Mu X สองจุดสอง Ddi MAXForce นะครับ ข้างในนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับ มีทั้งสีแดงสีเทาตัดกันออกมาได้สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วนี้ลากยาวมา โอ้โห เป็นการอัปเกรดของ Isuzu ที่สวยจริงๆและด้านล่างตรงนี้ มันไม่ใช่เป็นแค่ไฟหลอกนะคุณผู้ชมตรงนี้คือไฟถอยหลังนั่นเองนะครับแถมให้ไฟสีแดงมาด้วยมันคือการให้ความสว่างให้มันมากขึ้นแล้วครับอันนี้เป็น diffuser นะครับที่ติดมากับรถเลยนะครับในรุ่น อาร์ เอส นั่นเองโอ้ยเขาให้เซ็นเซอร์มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยด้านโน้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และก็หกโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับ เรามาดูด้านในกันดีกว่า เอาผู้ย การสัมผัสหนังหนังต่างๆนะ สวยเลยทีเดียวนี่กุญแจของเขาเป็นแบบนี้คันนี้นะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้สามารถสตาร์ทรถจากข้างนอกได้ด้วย บอกไว้ก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับสัมผัสต่างๆนะครับหนัง หรือว่าวัสดุต่างๆที่ใช้ในรถคันนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันดู high-end อ่ะมันดู high-end ขึ้นมาจับแบบนี้มีการสั่งต่างๆที่อยู่บน พวงมาลัยน่ะมีเยอะมากนะครับคันนี้ก็มีระบบที่ขับตามและมีระบบเบรกอัตโนมัติให้อีกด้วยและในคันนี้มันมีระบบพิเศษเยอะมากๆสร้างความแบบสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่นะครับเบาะนี่เป็นระบบไฟฟ้านะสามารถปรับได้นะครับระบบไฟฟ้านี่มาดู interior ภายในของรถคันนี้กันดีกว่านะนี่ฮะ มันจะมีเส้นด้ายตะเข็บสีคล้ายๆกับตัวรถข้างนอกเลย นะฮะสวยจริงๆนี่ไม่ไม่ว่าจะเป็นตรงที่นั่งต่างๆเลยนะครับมันก็จะ เป็นสีเขียวตัดดำสีเบาะเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบหนัง Nappa ที่ที่แบบ รถแพงๆเขาใช้กันนะครับ นะมันมันดีอ่ะบอกเลยว่ามีความรู้สึกว่าฉันได้ขับรถหรูอยู่ใน เอส ยู วี ที่มีความแรงนะครับแล้วก็คอนโซลตรงนี้นะครับให้จอสัมผัสมานะครับแล้วก็ให้ Apple CarPlay มาอีกด้วยนะครับความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของรุ่นนี้ก็คือนี่ฮะมี Ambient Light นะครับข้างหน้าตรงนี้แล้วก็ด้านข้างของคนขับนะครับตามแผงประตูต่างๆนะครับสวยงามจริงนะครับแล้วก็ ข้างบนนี้เป็นหนังอีกแบบหนึ่งและข้างล่างนี่ก็อีกแบบแต่ที่สำคัญมัน มันสวยตรงที่ว่า มันมีตะเข็บตัด สีตรงนี้นั่นเองครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองการขับกันดีกว่าครับไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ใน รถ Isuzu Mu-X สองจุดสอง Ddi MaxForce นะครับทุกคนอาจจะคิดว่ารถคันนี้ เป็นรถคันที่ใหญ่สามารถ ตีวงเลี้ยวได้แคบมากๆนะผมมีความรู้สึกว่าพวงมาลัยของเขาหมุนได้เยอะมากดิ ดูสิ วงเลี้ยวแค่นิดเดียวเอง เนี่ยง่ายมาก ในสถานที่ที่เล็กๆสามารถทำได้นะฮะ เนี่ยดูดิวงเลี้ยวแคบจริงๆคุณผู้ชม ผมลองวนนะในพื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับลานจอดรถนะฮะในพื้นที่ของเราเองนะ การขับขี่บนท้องถนนจริงๆนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาระดับหนึ่งเลยนะครับในการ ออกตัวนะฮะไม่ได้อืดเหมือนเดิมวิสัยทัศน์ในการขับขี่ ดีครับ สามารถเดินทางไกลสามารถใช้ในเมืองได้จริงๆนะครับเป็นรถที่นั่งสบายระบบช่วงล่างครับก็ ไม่ได้แข็งจนเกินไปและก็ไม่ได้นิ่มจนเกินไปเดี๋ยวผมลองขึ้นคอสะพานดูฮะว่าโช้คของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ อาหา ใช้ได้ดีครับผมไม่มีการเด้งยวบหลายทีนะฮะหนึ่งทีก็เขาก็เอาอยู่นะครับสำหรับเจ้า Mu X สองจุดสอง ดี ดี ไอ คันนี้นะ รถคันนี้ครับระบบความปลอดภัยถือว่าให้มาเยอะมากๆกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเวลาเราจะเข้าที่จอดหรือว่าเรา จอดที่แคบๆวงเลี้ยวก็แคบก็สามารถกดดูได้นะครับว่าเราจะดูจุดตรงไหนรถเราใกล้อะไรหรือเปล่าและด้านข้างนะครับตรงกระจกข้างนะก็จะมี ระบบการแจ้งเตือนมีรถเข้ามานะฮะที่แบบใกล้เราในช่วงจุดที่เรามองไม่เห็นนะก็จะมีการแจ้งเตือนเราขึ้นมานั่นเองครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวครับการที่เราได้ออกมาทดสอบบนถนนอัตราเร่งก็ดีนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยเยอะมากเอาเรามาดูระบบแรกกันเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะเป็นระบบที่สามารถขับตามรถข้างหน้าแล้วก็เร่ง speed ตามรถข้างหน้าได้อีกด้วยนะครับและ มันสามารถเบรกถ้ารถข้างหน้าเบรกแล้วคันนี้ก็จะเบรกตามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นระบบที่เราเลี้ยวออกจากเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ นี่ฮะพวงมาลัยเขาจะดึงกลับเข้ามาทันทีเลยนะฮะผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะครับผมก็ในระบบช่วงล่างของรถ Mu X ขับบนท้องถนนเอาจริงๆแล้วรับได้ครับ ไม่ได้โยนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้นิ่มจนเกินไปและก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปสามารถขับได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เอส ยู วี คันนี้สามารถพาท่านลุยไปได้ทุกที่ทุกทางแต่ บอกไว้ก่อนนะรถคันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะเป็นการขับเคลื่อนสองล้อหลังนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูระบบเกียร์กันบ้างดีกว่านะฮะการเปลี่ยนเกียร์การสับเกียร์ต่างๆของรถคันนี้ก็สามารถสับเกียร์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ ไม่กระตุกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ smooth มากขนาดนั้นนะเพื่อนๆมันไม่ได้แบบ ลื่นไหลเวลาเรากดผ่านกดหายกดหายมันไม่ได้ไหลขนาดนั้นแต่ก็รับได้ครับ หลังจากที่เราได้ไปทดสอบรถ Isuzu Mu X สองจุดสอง ดี ดี ไอ MaxForce คันนี้ครับหลังจากที่เราขับขี่บนถนนนะฮะมีการทดสอบการเลี้ยวต่างๆวันนี้เราจะมาสรุปกันนะครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใครนะฮะคันนี้นะครับเหมาะกับคนที่เหมาะกับทุกสไตล์ดีกว่าเหมาะกับคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้าน วัยรุ่น ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงต่างๆ ที่อยากจะใช้รถคันใหญ่ๆ ขนของไปซื้อของตามตลาดก็มีมีที่ใส่ของเยอะแยะข้างหลังมากมายนะครับ หรือว่าเป็น เอส ยู วี สำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยก็ได้นะครับสำหรับราคาเท่านี้นะ ผมมองว่าลูกก็นั่งได้ ขับก็สบาย และที่สำคัญครับ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับสำหรับ Isuzu Mu X สองจุดสอง Ddi MaxForce คันนี้ครับ เอาละครับสำหรับช่วงคันโปรดคนดังจะเป็นใครนั้น ไปชมกันเลยครับ